สวัสดีค่ะ ต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกท่านค่ะ มาชมเรือนราชพฤกษ์หลังงามหลังนี้ค่ะ หลังนี้ค่ะมาถึงราชพฤกษ์ อี พี ห้า แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมความงามภายในกันค่ะว่าเขามีแบบแปลนที่ปรับเปลี่ยนเป็นแบบแปลนแบบไหนสวยงามอย่างไร เชิญเลยค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ เปิดประตูกั้นน้องหมา เข้ามาเลยค่ะ ตัวเรือนราชพฤกษ์ค่ะเดิมค่ะ เขาจะมีขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ หลังนี้จะมีการปรับเปลี่ยนแบบแปลนค่ะ ขยายห้องเพิ่มมาอีกหนึ่งห้องค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตัวชานพักค่ะ ที่มีตัวหลังคาคุมบันไดสวยๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ระบบไฟเรียบร้อยค่ะ ติดไฟช่อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชานพักจุดนี้ค่ะ เป็นจุดรับแขกจุดแรกของตัวบ้านค่ะ ขนาด สอง เมตรคูณสอง เมตรค่ะ นั่งตรงนี้ก็ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งค่ะ ตัวขั้นบันไดค่ะ ใช้เป็นหน้าไม้ขนาด สอง นิ้วคูณ สิบสอง นิ้วค่ะ เดินสบายเท้ามากเลยค่ะ ตัวหลังนี้ค่ะ ตัวเรือนค่ะ จะเป็นตัวเรือนไม้สักค่ะ ผนังกุนอกกุในสองชั้นค่ะ ตัวพื้นค่ะจะเป็นพื้นไม้เต็งค่ะ ขนาดหน้าแปดค่ะ เข้าลิ้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ จุดตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวระเบียงค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าตัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราจะมานั่งสังสรรค์ตัวพูดคุยกับบุคคลในครอบครัวค่ะ นั่งลมชมกินลมชมวิวค่ะ มองวิวด้านข้างสวยๆเลยค่ะ ขนาดของตัวระเบียงนี้ค่ะ ขนาด สาม เมตรคูณสาม เมตรค่ะ กว้างๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นชุดประตูทางเข้าค่ะ ถ้าเป็นเรือนราชพฤกษ์ค่ะ ก็ต้องเซตนี้เลยค่ะชุดกลางค่ะ จะเป็นตัวสแตนการ์ดค่ะ บานคู่ แล้วก็จะมีชิ้นเล็กค่ะ ผสมกับตัวไม้ลูกฟักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวทางเข้าค่ะ เป็นบานเลื่อนค่ะ เชิญเลยค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะพบกับตัวห้องรับแขกค่ะ กว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ขนาด สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรค่ะ ถ้าเป็นราชพฤกษ์ก็ต้องนี่เลยค่ะ โดมแปดเหลี่ยมค่ะ signature ของเรือนราชพฤกษ์ค่ะ ก็จะมีช่องแสงกระจกนะคะ เพื่อเป็นจุดที่จะได้รับแสงเข้ามาในโซนของตัวห้องรับแขกโซนนี้ค่ะ พร้อมกับมีไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะก็จะมีตัวหน้าต่างค่ะ ที่เราติดตั้งวิสโก้ค่ะ ขนาดที่ว่ากางได้ เก้าสิบ องศาค่ะ วิสโก้ของเราจะเป็นวิสโก้สแตนเลสค่ะ กางง่ายลื่นมาก อยากได้หน้าต่างแบบไหนทรงไหนก็ดีไซน์กับเราได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เดิมค่ะ ผนังนี้ค่ะจะเป็นผนังห้องของห้องนอนค่ะ แต่ว่าหลังนี้ค่ะมีการปรับเปลี่ยนค่ะ ตรงนี้ให้เป็นตัวบานเฟียมแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้เปิด connect พื้นที่ระหว่างห้องรับแขกแล้วก็ตัวห้องนอนค่ะ ตัวนี้นะคะแปลนนี้ค่ะก็จะปรับเดิมค่ะจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำชั้นบน แต่ตอนนี้ค่ะจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำชั้นบนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่เปิดเฟียมนี้เดี๋ยวไปเข้าไปปลดกรให้นะคะ สักครู่ ตัวกรค่ะจะมีกรฝังพื้นไว้ให้นะคะ ในกรณีถ้าเกิดต้องการที่จะเปิดค่ะ เราก็สามารถที่จะมาปลดล็อกกรด้านในเลยเลยค่ะ แล้วก็พับแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บอ่า ตัวนี้ค่ะ ก็จะสามารถได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ จากตัวห้องรับแขกค่ะ เดิมจะเป็นสามเมตรห้าสิบ คูณสี่เมตรค่ะ ก็จะมีตัว พื้นที่ของตัวห้องนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก สามารถ connect พื้นที่ทั้งสองห้องได้ หรือว่าจะแบ่งห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องขนาดสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตร โซนตรงนี้ ห้องกว้างๆอีกห้องหนึ่งก็ได้เลยค่ะ ตัวฝ้าค่ะ ติดตั้งเป็นฝ้าทรง slope ค่ะ ตอนนี้ระบบไฟพร้อมใช้งานสวยงามมากเลยค่ะ กับไฟคริสตัลและไฟดาวไลท์ อยากได้แบบไหนออกแบบดีไซน์กับเราได้เลยนะคะ หันมามองทางนี้ค่ะ กว้างไหมคะ สามารถ connect พื้นที่ทั้งสองห้องได้เลยค่ะ ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าต้องการที่จะใช้พื้นที่พื้นที่ตรงนี้กว้างๆก็เปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ฝั่งด้านนี้ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ติดตั้งประตูทางเข้าเป็นประตูบานเปิดค่ะ เชิญค่ะ บานเปิดขนาด เก้าสิบคูณสองเมตรค่ะ กว้างๆเพื่อให้ละที่จะขนเฟอร์นิเจอร์เข้ามาภายในได้สบายๆเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะ ขนาด สามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรค่ะ ก็จะได้ห้องใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บางส่วนค่ะ เข้ามาติดตั้งแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตียงนอนค่ะ แล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้าค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ แต่ปิดประตูให้นะคะ ตัวด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำค่ะ เราจะเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นห้องนอน master ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ตอนนี้ก็ระบบไฟมาแล้วค่ะ แต่ระบบน้ำยังไม่เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วค่ะ ตัวผนังค่ะ เป็นผนังกระเบื้องค่ะ พื้นกระเบื้อง ฝ้าเป็นฝ้างานไม้ค่ะ แต่ถ้าอยากได้เป็นงานพื้นไม้ผนังไม้ติดตู้อาบน้ำก็แจ้งได้นะคะ แสงชัยรุ่งเรืองสามารถออกแบบดีไซน์ได้อย่างที่คุณต้องการเลยค่ะ เปิดประตูออกมาทางด้านนี้ค่ะ เดินตรงมาฝั่งตรงข้ามนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ประตูทางเข้าติดตั้งเป็นประตูบานเปิดใส่ซับวงกบของแสงชัยรุ่งเรืองสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ บ้านของเราอย่างที่แจ้งค่ะ ตัวผนังของเราเป็นผนังไม้สักสองชั้น เป็นผนังเข้าลิ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดแอร์หรือเอ่อต้องการที่จะควบคุมอุณหภูมิภายในห้องค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แอร์ไม่มีรอดออกค่ะ ตัวฝ้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฝ้าทรง slope ค่ะลูกค้าจะชอบมาก เพราะว่าจะทำให้ตัวภายในห้องเราค่ะ โปร่งค่ะทำให้เวลาที่เราอยู่ในห้องค่ะ เปิดหน้าต่างรับลมแบบนี้นะคะ ลมเย็น flow เข้ามาเลยค่ะ ก็คือพาทำให้อากาศภายในเขาถ่ายเทค่ะทำให้ไม่อึดอัดค่ะ ขนาดห้องนอนห้องนี้ค่ะอยู่ที่ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงเข้ามาแล้วค่ะ ถัดมาตรงโซนกลางนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำ share bathroom ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะใช้สำหรับห้องทั้งสองห้องแล้วก็แขกไปใครมาก็ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เพื่อจะได้ไม่กินพื้นที่ค่ะ ผนังเป็นผนังกระเบื้องพื้นกระเบื้องฝ้าไม้เช่นเดียวกันค่ะ อยากได้แบบไหนทรงไหนกระเบื้องสีอะไรผนังลายไม้อะไรก็มาออกแบบกับแสงชัยรุ่งเรืองได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนอื่นๆของตัวเรือนกันค่ะ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างค่ะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ ตัวประตูทางเข้าห้องนอนชั้นล่างค่ะ ขนาด เก้าสิบคูณสอง เมตร เช่นเดียวกันค่ะ ติดลายซับวงกบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ ตัวผนังค่ะจะเป็นผนังไม้สักเข้าลิ้นสองชั้นเหมือนตัวเรือนชั้นบนค่ะ ส่วนงานพื้นค่ะจะเป็นงานพื้นกระเบื้องค่ะ ตัวงานฝ้าค่ะ ชั้นล่างนี้จะติดตั้งเป็นตัวฝ้าหลุมค่ะ ติดไฟคริสตัลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับบุคคลในครอบครัวถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะคะ มีผู้สูงอายุค่ะ ก็สามารถใช้ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นห้องพักชั้นล่างได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็อุปกรณ์เครื่องนอนเตียงตู้เสื้อผ้าเข้ามาติดตั้งบางส่วนแล้วค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งจะเป็นครัวชั้นล่างค่ะ เดิมค่ะแปลนของเรือนราชพฤกษ์ค่ะ เขาจะมีโซนครัวชั้นบน แต่ว่าหลังนี้ค่ะ ได้มีการปรับเปลี่ยนโซนครัวชั้นบน ให้กลายเป็นห้องนอนเพิ่มอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยนแบบแปลนไปค่ะ อยากได้แปลนไหนก็มาออกแบบกับเราได้ค่ะ เชิญค่ะ ห้องครัวขนาด สามเมตรคูณสามเมตรค่ะ ตอนนี้ก็ลูกค้าติดตั้งเป็นตัวเคาน์เตอร์ค่ะ ที่เป็นเคาน์เตอร์ไม้แล้วก็ตัวอ่างซิงค์ล้างจานค่ะตัวนี้ค่ะเดิมนะคะโซนครัวค่ะจะอยู่เป็นโซนสุดท้ายค่ะ แต่ว่าแปลนนี้มีการปรับแบบค่ะ ให้โซนครัวมาอยู่ตรงกลาง เพื่อให้ห้องน้ำไปอยู่ในโซนสุดท้ายค่ะ ก็ตัวด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตัวระแนงที่แบบว่าให้มีเวลาเราทำครัวนะคะ ก็มีลมโฟลว์เข้ามาไม่ร้อน แล้วก็ระบายอากาศเวลาที่เราทำครัวทำกับข้าวมีกลิ่นฉุนรุนแรง ค่ะ ถัดมาด้านนี้เลยค่ะ เดินตรงมาโซนสุดท้ายนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำชั้นล่างค่ะ แขกไปใครมาเชิญด้านนี้เลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นตัวเรือนชั้นบนค่ะ เป็นตัวห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ใช้เป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องเช่นเดียวกันค่ะ ตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ค่ะ อยากได้ความงามสวยงามแบบไหนเป็นผนังกระผนังกระเบื้อง หรือว่าเป็นผนังไม้ อันนี้ออกแบบดีไซน์กับแสงชัยรุ่งเรืองได้เลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างค่ะ เราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอีกหนึ่งเท่าตัวเหมือนกับพื้นที่ชั้นบนค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นพื้นที่ indoor ที่เราสามารถที่จะนั่งตั้งเป็นโซฟารับแขก หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่น enjoy รับลมพื้นที่ชั้นล่างได้เลยค่ะ กว้างๆแบบนี้ค่ะ ตัวด้านบนค่ะ เวลามองขึ้นไปค่ะ เราก็เห็นเป็นตัวคานตัวนี้ค่ะ ที่เราจะใช้เป็นคานคู่โชว์ไม้หน้าใหญ่ๆค่ะตัวเสค่ะที่เราวางใช้ระยะไม่ห่างค่ะ เพื่อจะให้ตัวพื้นของเราค่ะมีความแน่นแบบนี้เลยค่ะ จะได้ความสวยงามแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะมีดีไซน์ตัวโคมไฟที่เป็นไฟคริสตัลนะคะ เราก็จะติดตัวฐานตัวที่เป็นฐานไม้แปดเหลี่ยม เพื่อเพิ่ม texture ของโคมไฟให้ลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมความงามรอบๆตัวเรือนกันค่ะ ไปค่ะ เรือนราชพฤกษ์ อี พี ห้า หลังงามหลังนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอส ซี ห้าเก้า ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ในระหว่างการปลูกสร้างค่ะ ท่านเจ้าของบ้านทำงานอยู่ที่อเมริกาค่ะ แต่หมดกังวลได้เลยค่ะ แสงชัยรุ่งเรืองดูแลขั้นตอนการปลูกสร้างให้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ มาออกแบบบ้านสวยๆกับแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองกันนะคะ